ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความมีน้ำใจของคนไทยนั้นเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก ซึ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลายคนต่างก็เคยได้สัมผัสมากับตัว แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่อยากที่จะทดสอบว่าคนไทยของเรานั้นมีน้ำใจและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกับที่เคยได้ยินมาหรือไม่ และวันนี้แอดก็ได้ไปเจอคลิปหนึ่ง ซึ่งเจ้าของช่องนั้นชื่อว่าคุณทีเจ เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น โดยช่องของเขานั้นมีชื่อว่า TJ Channel Thailand ซึ่งจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยในคลิปนี้ เขาก็จะทำการทดสอบความมีน้ำใจของคนไทย ด้วยการโบกรถจากจังหวัดประจวบไปกรุงเทพ ซึ่งระยะทางนั้นก็ค่อนข้างไกลมากเลยทีเดียว และเขาใช้เพียงกระดาษจากกล่องใส่ของทำเป็นป้ายภาษาไทยว่าอยากไปกรุงเทพ คุณทีเจเริ่มโบกรถตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร้อนมาก เขายืนไปได้สักพักใหญ่ก็ยังไม่มีรถมาจอด เขาจึงคิดว่าตัวหนังสือที่เขียนนั้นน่าจะเล็กเกินไป เขาจึงได้กลับไปเขียนป้ายใหม่ให้ตัวหนังสือใหญ่และหนามากขึ้น หลังจากชูป้ายอันใหม่นานกว่า สี่สิบ นาทีก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาจอด และหลังจากที่ได้คุยกันเจ้าของรถก็ยินดีที่จะให้คุณทีเจติดรถไปกรุงเทพด้วย โดยเจ้าของรถมีชื่อว่าคุณท็อป ที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพอยู่พอดี ซึ่งคุณท็อปก็ได้บอกว่าในตอนแรกเขาเห็นป้ายแล้ว แต่ตอนนั้นรถของเขานั้นวิ่งอยู่ที่เลนขวา จึงทำให้เขาต้องไปกลับรถเพื่อที่จะมารับอีกที ซึ่งนั่นทำให้คุณทีเจรู้สึกประทับใจมาก โดยทางคุณท็อปก็ได้บอกต่ออีกว่า ในรถนั้นมีที่ชาร์จแบตและถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ก็ให้บอกได้เลย ซึ่งคุณท็อปก็ได้เล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีรถเขาก็เคยได้รับความช่วยเหลือ จึงทำให้เขาคิดว่า ถ้าวันหนึ่งมีรถเมื่อไหร่เขาก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้บ้าง คุณท็อปและคุณทีเจใช้เวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงรวมเวลารถติดและจอดแวะพักทั้งหมด ก็เดินทางถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ และหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวไทยได้มาแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมาย โดยความคิดเห็นท่านแรกก็เป็นของชาวญี่ปุ่นโดยเขาได้บอกว่า ฉันเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความใจดีของคนไทย แต่นี่เอาใจใส่ถึงขนาดเป็นห่วงเรื่องห้องน้ำ มันเกินความคาดหมายของฉันไปเยอะมาก เห็นแบบนี้แล้วทำให้ฉันรู้สึกอยากไปเที่ยวที่ประเทศไทยสักครั้งในชีวิต ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คุณโชคดีแค่ไหนที่ได้พบกับคนพิเศษเช่นนี้ คุณท็อปเป็นคนดีแถมความคิดของเขาก็มีเสน่ห์มาก และถึงแม้ว่าอาจจะเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เขาก็จะอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไป ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ก็ได้มาพูดถึงข้อเสียของประเทศไทยเอาไว้ค่ะว่า ฉันไม่แนะนำให้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะฉันเคยถูกรถแท็กซี่และรถตุ๊กๆโกงค่าโดยสาร อีกทั้งร้านค้าบางแห่งก็ยังขายของให้คนต่างชาติในราคาที่แพงมากกว่าปกติ ฉันรู้สึกไม่ประทับใจและก็ไม่คิดที่จะกลับไปที่นั่นอีก คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นของชาวญี่ปุ่นอีกเช่นกันค่ะโดยเขาได้บอกว่า ฉันไม่เคยคิดที่จะช่วยเหลือคนข้างถนนมาก่อนแต่เมื่อฉันได้ดูวิดีโอนี้แล้วทำให้ฉันรู้สึกว่าต่อไป ถ้าฉันต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณท็อปฉันจะให้ความช่วยเหลือพวกเขาอย่างแน่นอน คุณท็อปเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวญี่ปุ่นอีกเช่นกันค่ะโดยเขาได้บอกว่าคนไทยใจดีมาก เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วฉันพูดภาษาไทยไม่ได้และก็หลงทางอยู่ในกรุงเทพ แต่มีคนไทยคนหนึ่งมาช่วยฉันไว้ เขาพาฉันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปถึงที่พักโดยที่ฉันไม่ต้องเสียเงินเลย เขาทำให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน ฉันอยากแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วคุณจะหลงรักที่นั่นอย่างแน่นอน และก็มีคนไทยมาตอบในคอมเมนต์นี้ว่า ปกติแล้วคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้ารับคนที่โบกรถข้างทาง ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำใจแต่เพราะพวกเขากลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพ โดยเฉพาะถ้าโบกรถในตอนกลางคืนไม่มีใครจอดแน่ๆชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้บอกว่า แค่ได้อ่านชื่อคลิปฉันก็พอจะเดาได้แล้วว่าตอนจบนั้นจะเป็นอย่างไร คนไทยใจดีและยิ้มเก่ง พวกเขามักจะคอยช่วยเหลือทุกคนเมื่อมีโอกาสอยู่เสมอ คนไทยท่านต่อมาก็ได้บอกว่าฉันรักคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเคยช่วยเหลือคนไทยในการกอบกู้ชาติจากประเทศพม่า คนไทยหลายคนรู้สึกดีมากเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่น ประเทศนี้ไม่เคยดูถูกคนไทยและถึงแม้ว่าเราจะพูดกันคนละภาษาแต่พวกเราก็คือพี่น้องกัน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้บอกว่า ประเทศไทยนับถือพุทธศาสนา และพวกเขาก็เชื่อกันว่าการทำความดีนั้นคือการสั่งสมบุญเพื่อเอาไว้ใช้หลังความตาย ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า พวกคุณไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม หากทั้งหมดในคลิปเป็นเรื่องจริงมันทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมากฉันดีใจด้วยที่คุณได้พบกับคนดีๆ และชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ไว้ว่า คุณท็อปเป็นคนดีจริงๆเขาทำดีเพราะเขานั้นเคยได้รับการช่วยเหลือมาก่อนและถ้าทุกคนคิดกันได้แบบนี้โลกก็คงจะสงบสุขเพราะมันจะเป็นการให้ต่อต่อกันโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้บอกว่าฉันสัมผัสได้ถึงความใจดีของคุณท็อปเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและในตอนนี้ฉันก็หลงรักเขาแล้ว ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยค่ะ คนไทยส่วนใหญ่มีน้ำใจและคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แต่ฉันก็อยากจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยว่าหากคุณขอความช่วยเหลือและไปนั่งที่รถของคนอื่นคุณควรที่จะมานั่งหน้าคู่กับคนขับ เพราะการที่คุณไปนั่งข้างหลังกันหมดมันทำให้รู้สึกเหมือนพวกคุณเป็นเจ้านายแล้วคนขับเป็นลูกน้องมันดูเสียมารยาท ท่านต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า ขอขอบคุณคุณท็อปที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ได้แสดงความมีน้ำใจให้กับคนต่างชาติคนต่างชาติจะได้นำเรื่องราวที่ดีๆของคนไทยไปบอกเล่าต่อไปเรื่อยๆและจะทำให้พวกเขาสนใจที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากขึ้น และนั่นก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในประเทศ ท่านต่อมาค่ะก็เป็นชาวต่างชาติโดยเขาได้บอกว่า ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ทุกปีฉันจะต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทย และก็มักจะพบเจอเรื่องราวที่ดีๆอยู่เสมอ คนไทยน่ารักจริงๆ ฉันน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นวิดีโอนี้ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยค่ะ ขอขอบคุณคุณท็อปจริงๆ ในตอนแรกก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่า จะมีใครให้ความช่วยเหลือพวกเขาหรือไม่ ยิ่งได้รู้ว่าคุณท็อปต้องกลับรถมารับรวมถึงได้บอกว่าเหมือนเราได้รับความช่วยเหลือจากใครแล้ว เราก็ควรที่จะต้องให้กลับคืน มันเป็นความคิดที่ดีมากจริงๆ และนอกจากตัวเองจะได้รับคำชื่นชมแล้วยังทำให้ประเทศไทยนั้นดูดียิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมา ฉันประทับใจในความมีน้ำใจของคนไทย การที่ขับเลยไปแล้ว แล้วต้องวนรถกลับมามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย อีกทั้งบทสนทนาของคุณท็อปก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา มันเป็นคลิปที่ดีฉันดูแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และในความคิดเห็นสุดท้ายก็เป็นของชาวญี่ปุ่นค่ะ นอกจากประเทศไทยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่มากมายแล้ว ทั้งประเทศยังมีแต่คนที่จิตใจดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เป็นดินแดนที่มหัศจรรย์และนั่นจึงทำให้ประเทศไทยนั้นแตกต่างจากประเทศอื่น และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของชาวต่างชาติเมื่อได้ชมคลิปทดสอบจิตใจคนไทย ซึ่งในคอมเมนต์ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า ความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นนั้นต่างก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของคนไทย และบางคนก็ยังได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เคยถูกคนไทยให้ความช่วยเหลือ ในขณะที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยให้ฟังอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้ใจคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ